คล้ายๆ sun cheek นะครับ แต่เป็น cinnamon fallow ครับ
ค่ะ
นอกจากจะแดงหน้าอกแล้วข้างหลังก็มีแดงอีกครับ
ค่ะ
ข้างหลังก็มีแดง
อ่าอ๋อเนี่ยไงข้างหลังโชว์เลย
หันหลังให้ดู
โอ้รู้งานด้วยโชว์เลย
ใช่ครับ ใครอยากเลี้ยงเต่าก็น่าซื้อช่วงนี้แหละครับ
ค่ะ
ของเยอะก็ราคาก็จะไม่แพงมาก
กำลังซนเลยเหรอลูกฮะ ติดคน อ๋อ จะหาคนค่ะ โอ้ น่ารักน่ารักเลยลูก
บูธเบบี้นะครับ
ค่ะ
เชื่องเชื่องเลยครับวัย3 เดือนนะครับ
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จตุจักรวันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่ศูนย์รวมสัตว์เลี้ยง-ปราณีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นตระกูล green cheek conure นะครับ
ค่ะ
มันก็มีหลายๆสีนะครับ ตอนนี้นะครับถ้าเป็นลูกป้อน pineapple พวก normal yellow side cinnamon เท่ากันหมดเลยครับ ตัวละ1,500ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีสีพิเศษหน่อยก็พวกอันนี้คล้ายๆ sun cheek นะครับ แต่เป็น cinnamon fallow ครับ
ค่ะอ๋อ cinnamon fallow
ตาแดง ใช่ครับแบบนี้
ค่ะมีสองตัว
มี2ตัวเอาตัวละ10,000ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ทำยากครับ ตัวนี้ทำยาก
ค่ะ cinnamon fallow
ใช่ครับ
ค่ะ
สวยมาก
มีเข้ามาตลอดนะคะตอนนี้
ใช่ครับ ตอนนี้ green cheek มีเข้ามาตลอดครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น sun conure นะครับ ตัวนี้เหลืองสวยเลยนะครับ
ค่ะ อ่า
เนี่ยตัวนี้เอาไป 3,000พอครับผม
ค่ะ 3,000นะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เลี้ยงอีกนิดนึงก็เห็นสีชัด
ค่ะ
ใช่ครับ
มีสีก็ออกมาแล้วนะเนี่ย เด่นเลยนะลูกค่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ซันตอนนี้เป็นไงบ้างยังมีเข้ามาเยอะไหม
ก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับผม
ค่ะ
sun มีเข้ามาเรื่อยๆ sun ขายดีครับ
ค่ะ
กรงนี้ก็เป็นนกแก้ว ringneck นะครับ นกแก้ว
ค่ะ
monk แล้วก็เป็นโนรีเอ็ดเวิร์ดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอกตัวนี้จะติดสีส้มนะ
ค่ะ
ใช่ครับ ราคาตอนนี้ก็ ringneck ตัวละ 5,000 ครับ
ค่ะ
แล้วก็ monk สีเขียวตัวละ 7,000
โอ้ มองมองมอง
แล้วก็สี green opaline 12,000นะครับผม
โอ้โห ค่ะ โอ
monk สว้ยๆเลย
มองน่ารักน่ารักค่ะ
ใช่ครับ ช่วงนี้ต้นฤดูนะครับ ยังมีมาน้อยอยู่ครับ
ค่ะ อ่า
ใครอยากได้ก็รีบโทรมาเลยนะ
ค่ะ โอ้โอ้ดูมองดิ
ใช่ monk เชื่องน่ารักเลย
ค่ะ
ครับป้อนง่ายครับ
ค่ะ
โจ๊กเก่งๆป้อนทุกตัวเลยครับ
อันนี้ยังป้อนกันทุกตัวเลยไหมเนี่ย ค่ะ
ringneck ก็ป้อนเช้าเย็นก็ได้ครับ
ค่ะ แต่ว่าก็เริ่มให้แทะข้าวโพดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ โอ้ มองมองมอง น่ารัก
นี่ก็เป็นนกแก้ว cockatiel size โต
ค่ะ
พร้อมผสมพันธุ์นะครับ พวกนี้ตัวละ1,200ครับผม
ค่ะ ไม่มีสีขาวนะคะไม่มีสีเหลือง
ไม่มีขาวไม่มีเหลืองครับ
แล้วขาวกับเหลืองราคาเท่าไหร่ตอนนี้
เท่ากันครับผม
เท่ากัน
เท่ากัน
ค่ะ ทุกสีใช่ไหมตอนนี้ก็คือราคาเท่ากัน
ใช่ครับเท่ากันหมดเลยครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นนกใช้ป้อนเสริมหน่อยๆนะครับแล้วก็เชื่องอยู่ก็
ค่ะ
ราคาตัวละ1,000ครับ
ตัวละ1,000
1,000 บาทครับผม
ค่ะ
ยังป้อนเสริมอยู่เชื่องครับ
ค่ะ
มีหลายสีครับ อันนี้เป็นนกแก้วมองสีฟ้านะครับตัวนี้เป็นนกเชื่องครับเชื่องพูดได้จับเล่นได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ตัวละ 10,000 ครับผม
เป็นเพศอะไรนะ
เพศอันนี้ยังไม่ทราบเพศครับผม
อ๋อยังไม่ได้เช็คเพศ
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่เอาไปก็ไปเลี้ยงไม่ต้องป้อนแล้วครับ
ค่ะ
ให้น้ำให้อาหารเลย นะครับก็เลี้ยงอย่างเดียว ครับอันนี้ก็เป็นนกแก้ว sun conure นะครับ
ค่ะ
นก 5-6 เดือนนะครับมีใบตรวจเพศพร้อมนะครับ
ค่ะ
ราคาก็คู่ละ 9,000 ครับ
คู่ละ9,000
ครับ
ค่ะ
มีให้เลือกอยู่หลายคู่ครับ
ค่ะ
5-6 คู่ ครับ
sun conure ก็ยังมีให้เลือกกันเยอะนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นนกแก้ว sun conure
ค่ะ
นกโตเลยนะครับเป็นนกพ่อแม่เลย
ค่ะ
ถ้าสีเต็มเต็มแบบนี้ครับตอนนี้คู่ละ 13,000 ครับผม
คู่ละ13,000พร้อมใบเช็คเพศไหมคะนี้
ใช่ครับ ใช่ครับพร้อมใบเช็คเพศครับ
ค่ะ ราคาไข่เป็นไงบ้างตอนนี้ทราบไหม
ราคาไข่ก็ น่าจะ1,100 1,200ครับประมาณนี้ได้มั้งผมไม่ได้ตามเลยใช่ครับ ก็ลงครับไข่ลง
ค่ะ
ครับ วันนี้ก็เป็นนกแก้ว ringneck นะครับสี grey red wing ครับ
ค่ะ
ตัวนี้สวยมากเลยเป็นตัวเป็นสีเทาหัวเป็นสีขาวหางสีขาวครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ตัวละ 8,000 บาทครับผม
โชว์หลังอย่างเดียวเลยนะ
ใช่ครับ
ยังไม่ได้เช็คเพศใช่ไหมคะ
ตัวเมียครับผมใช่ครับเช็คเพศแล้วครับ
อ๋อตัวเมีย เช็คเพศแล้วนะ 8,000
8,000 ครับผม
ค่ะ
ครับ คู่นี้ก็เป็นนกแก้ว green wing macaw นะครับ
ค่ะ
อันนี้คู่นี้เป็นนกที่สวยมากเลยสมบูรณ์ perfect ทุกอย่างหางสวยหมด
ค่ะ
อยู่ประเทศไทยมาหลายปีแล้วครับผม
ค่ะ
คู่นี้ขายอยู่ 130,000นะครับพี่
ค่ะ
ถ้าเอาไปก็ผมว่าอีกไม่นานก็คงจะไข่
ค่ะ
รอบที่แล้วผมขายไปพี่ที่บางปูพี่ขายไปแค่ 130,000เองไปเลี้ยง4
ค่ะ
เดือนไข่
อ๋อ
ขอซื้อเขา 200,000เขายังหวงเลยครับ ได้ไข่แล้วขายให้ซื้อให้กันไปอีก
ค่ะ
70,000ยังไม่ขายเลย
ค่ะ
ใช่เลื่อนสถานะเป็นพ่อแม่อันนี้ก็มาจากบ้านเดียวกันที่ก็อยู่บ้านเรามานานแล้ว
ค่ะ อ่า ค่ะ
ใครอยากลุ้นก็เอาไปลองดูได้ครับ
ค่ะ
130,000ไม่แพงเลย อันนี้ก็เป็น กระตั้ว black palm ตัวเมียครับ
ค่ะ
ตัวนี้เชื่องยืนคอนนะครับ
ค่ะ
ใครอยากได้ตัวนี้ก็ ขายไม่แพงครับ
ค่ะ
เอา 90,000 ครับนกเชื่องมากเลย
นกเชื่องใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
ราคาก็ยังต่อรองกันได้นิดหน่อยครับผม
ค่ะ
ใครอยากได้จริงๆของแปลกๆนะครับ
ค่ะ
แบะปรามเหรอครับ
black palm ครับ
ไม่เคยเห็น
ไม่ค่อยเจอนะ
ไม่ค่อยเจอส่วนใหญ่บ้านเราก็เป็นโกไลแอดครับ
ค่ะ อ่า อ๋อ ต่างกันไหมเนี่ย ไซส์เขาจะเล็กกว่าเหรอหรือว่า
อันนี้เล็กกว่าอันนี้เล็กกว่า
อันนี้เล็กกว่าเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ โอ
black palm
้
เล็กกว่า
เพศผู้หรือเมียนะเนี้ย
เพศเมียครับผม
เพศเมียพร้อมใบเช็คเพศใช่ไหมอันนี้
ใช่ครับ
ค่ะ เขาก็นิ่งอยู่เหมือนกันนะ
นิ่งครับนกเชื่องครับจับเล่นได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นนกแก้วกระตั้วมอลคันพร้อมผสมพันธุ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ราคาตอนนี้ก็คู่ละ 80,000 บาทนะครับ
คู่ละ 80,000
ใช่ครับ
พร้อมผสมพันธุ์นะคะนี้
พร้อมผสมพันธุ์เลยครับผม
ค่ะ ถ้าเป็นคู่มีประมาณกี่คู่
มี2คู่ครับผมแล้วก็
ราคาเดียวกัน
เท่ากันเลยครับ
ค่ะ อายุก็พอๆกันหรือเปล่า
ใช่ครับรุ่น4 ปีครับ
ค่ะ แยกก็มีเหมือนกันใช่ไหม
แยกก็ได้ครับผม
ค่ะ มีเศษอยู่ใช่ไหม
มีเศษตัวเมียครับผมแยกก็40,000นะครับตัวเมีย
ค่ะ ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นนกแก้วเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตานะครับเป็น
ค่ะ
ตาแดงนะครับ อันนี้ตัวละ800
โอ้
บาทครับผม
ตาแดงทั้งหมดเหรอ
ตาแดงเกือบทุกตัวครับ
อ๋อ
creamino กับ albino ตาแดงครับผม
ค่ะ ก็คือราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันครับ
ค่ะ ดูเสียง
นกแก้วเลิฟเบิร์ดขอบตานะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็สีธรรมดาแบบนี้ตัวละ500 บาทนะครับ
ค่ะ โตพร้อมทำไหมเนี่ยไซส์นี้
โตพร้อมทำเลยครับผม
ค่ะ เลิฟเบิร์ดมีขอบตาและไม่ขอบตาก็ยังมีเข้ามาตลอดนะตอนนี้
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ แต่ลูกป้อนไม่ค่อยมีกันเลยเนาะตอนนี้
ลูกป้อนไม่มีครับฟอร์พันเลิฟเบิร์ดไม่มีเลย
ค่ะ
ครับ
เราไม่รับหรือว่าไม่มีมาส่งหรือว่ายังไง
ใช่ครับรับแต่นกโตพี่พวกนี้มันป้อนค่อนข้างที่จะยาก
อ่า ค่ะ
หน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกแก้ว บูมนกแก้วจะเหมาะสำหรับนกกระตั้วมาคอ African Grey Sun Conure แล้วก็ Eclectus ค่ะ ถัดมาจะเป็นบูม lovebird cockatiel ตัวนี้ก็สามารถทานได้ทั้งนก lovebird cockatiel แล้วก็ green cheek ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นบูมนกหงส์หยกค่ะ สามารถทานได้ทั้งนกหงส์หยกฟอร์พัดแล้วก็นกฟินค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ ร้านก็จะอยู่ที่จตุจักรนะคะ มีทั้งราคาส่งราคาปลีก สามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะ ท่านใดสนใจเราจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ทั้งเบอร์โทรและก็ไลน์สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านได้โดยตรงค่ะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะ
ครับ อันนี้เป็นนกแก้วโนรีเรนโบว์นะครับ
ค่ะ
อันนี้นกพร้อมผสมพันธุ์เลยผู้เมียนะครับ
ผู้เมีย
ตัวอกแดงเป็นตัวผู้ครับ อกส้มเป็นตัวเมีย
ค่ะ
อันนี้ขาย
ค่ะ
11,000 ครับพี่คู่นี้
ค่ะ
ครับ
ว่า
สวยๆเลยนะขายไม่แพง
ค่ะ
11,000 นกสวยไม่มีตำหนิครับ
ค่ะ
เอาไปผสมพันธุ์ได้เลยครับ
ของใบเช็คเพศใช่ไหมคะราคานี้
ใช่ครับมีใบเช็คเพศครับ
ค่ะ
ตัวผู้ตัวใหญ่ตัวเมียตัวเล็กกว่าครับ
อ่า ค่ะ
อันนี้ก็เป็นนกแก้ว African Grey
ค่ะ
ผู้เมียนะครับพร้อมผสมพันธุ์นะครับ ตัวเมีย ติด pied แดงนะครับ
ค่ะ
หลายจุดเลยสวยๆเลยนะครับ
อ่า ค่ะ
คู่นี้ 70,000 บาทครับผม
คู่ละ70,000
ใช่ครับ
ค่ะ
ตัวผู้จะถอนขนหน้าอกนิดนึงครับ แต่ตอนนี้กำลังขึ้นแล้วไม่เครียดแล้ว
ค่ะ
ใช่ครับกำลังขึ้นแล้ว
นกอายุเท่าไหร่นะคู่นี้
คู่นี้ตัวเมีย5 ปีนะครับ ตัวเมียไข่แล้ว แต่ตัวผู้ยังเด็กกว่าหน่อย
อ่า
ไข่มารอบหนึ่งก็ไม่มีเชื้อครับ
ค่ะ
ใช่
รับต้องรับเป็นคู่
ก็ถ้าแยกก็แยกตัวเมียได้พี่เผื่อใครชอบตัวเมียนะ แต่จะขอราคานิดนึงเพราะมันพิเศษหน่อย
ค่ะ ค่ะ
มันแดง <coughs> นอกจากจะแดงหน้าอกแล้วข้างหลังก็มีแดงอีกครับ
ค่ะ
ข้างหลังก็มีแดง
อ่าอ๋อเนี่ยไงข้างหลังโชว์เลยโอ้รู้งานด้วยโชว์เลย
หันหลังให้ดู ใช่ครับ สวยมากครับ ตัวเมียสวยมาก
ค่ะ นี่ตัวเมียนะค่ะ
ครับ
โอ้ว่าไงลูกว่าไงว่าไง
อันนี้ก็เป็นนกแก้วเลิฟเบิร์ดนะครับ
ค่ะ
สีสวยๆ เป็น parblue opaline พวกนี้ครับ
ค่ะ
นี่ก็ตัวละ800ครับ
ตัวละ800
ครับ
ส่วนมากก็จะเป็นโตพร้อมทำนะคะ
และนี่นกผสมพันธุ์ได้เลยครับ เป็นพ่อแม่เลย
ค่ะ ค่ะ
หลายๆตัวก็ไข่มาแล้วให้ลูกมาแล้วครับ หงหยกตอนนี้ก็ ตัวละ150 บาทครับ
150นะ
ครับ
อายุรวมๆไหมเนี่ยหรือว่า
อายุอันนี้ส่วนใหญ่นกโตครับนกโตพร้อมทำครับผม
นกโตนะ ค่ะ
นกผสมพันธุ์ได้เลยครับ
ค่ะ
มีตัวเมียเยอะมาก
อ่า
ตัวเมียส่วนใหญ่จะเป็นตัวเมียครับ
ตัวผู้น้อยนะ
ตัวผู้น้อยครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเลเบิร์ดนะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับ
ค่ะ
แบบนี้คู่ละ1,500นะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
นกสีเหลืองสวยๆ
คอนบังเต็มเลยลูก <laughs> ค่ะ
ครับ
อันนี้จับคู่ไว้ให้แล้วนะ
จับคู่ไว้ให้แล้วครับสีเหลืองทั้งคู่
ค่ะ <laughs> ไม้คอนบังเขาอยู่ในตู้อะคริลิกนะอันนี้
<laughs> ใช่ครับ
ค่ะอ๋อเห็นไหมลูกเห็นไหม <laughs>
อันนี้ก็เป็นฟอร์พัดนะครับ
ค่ะ
เป็นนกโตพร้อมผสมพันธุ์เหมือนกันครับอันนี้ เป็นคู่ก็คู่ละ1,500นะครับผม
ค่ะนี่จับคู่ไว้แล้วนะ
จับคู่ไว้แล้วครับ
ค่ะ พร้อมทำเหมือนกันใช่ไหม
พร้อมทำเลยครับผม
ค่ะ ถ้าฟอร์พัดวันนี้ก็มีไม่ค่อยเยอะใช่ไหมวันนี้
มีไม่ค่อยเยอะครับผม
ค่ะแต่ก็ยังมีเข้ามาตลอดนะ
ใช่ครับมีเข้ามาตลอดครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นลูกเต่าซูกาต้านะครับไซส์ 2นิ้ว 2 2ถึง2นิ้ว5นะครับ
ค่ะ ลูกเต่ามาแล้ว ค่ะ
อันนี้ก็ราคาตัวละ1,500ครับ
ตัวละ1,500
ใช่ตอนนี้ลูกเต่าก็เริ่มออกมาแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ใครอยากเลี้ยงเต่าก็น่าซื้อช่วงนี้แหละครับ
ค่ะ
ของเยอะก็ราคาก็จะไม่แพงมาก
ช่วงนี้กำลังถือว่ามีเยอะเหรอ
ใช่ครับก็เดือนหน้าก็เดี๋ยวก็เต็มนะครับเดือนหน้าก็เดี๋ยวก็เต็ม
ค่ะ วันนี้
อยากกินเก่ง
มีไซส์แค่ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับมีอยู่ไซส์เดียวนะครับ
ค่ะ มีอยู่ไซส์เดียว
ครับ
กินผักนะ
ครับกินผักกินอาหารเม็ดได้ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น แกตบี้ขนยาวนะครับ
ค่ะ
แกตบี้ขนยาวตอนนี้ก็ราคาตัวละ
แกสบี้
1,200 บาทนะครับเท่ากันทุกสีครับ
ค่ะ เท่ากันทุกสีนะ
ตัวผู้ตัวเมียเท่ากันหมดครับ
ค่ะโอ้มีหลายตัวนะเนี่ย
ครับ
ตอนนี้มีเข้ามาตลอดไหมเนี่ยแกสบี้
อันนี้เข้ามาตลอดเลยครับผม
ค่ะ โอ้มี หลายสีนะเนี่ยวันนี้ค่ะ
ใช่ เวลาเต็มใบเขาจะสวยมากครับขนเขาจะยิ่งยาว
ค่ะ อันนี้ถือว่ายังไม่เต็มวัยใช่ไหม
ยังครับยังครับอันนี้ยังเด็กๆอยู่เลยครับ
ค่ะ สีนี้ก็สวยนะเนี่ย
ใช่
ค่ะ ส่วนมากเขาจะตาแดงนะ
ตาแดงครับ
ตาแดงนะ
ครับ
เขามีทั้งตาแดงตาดำไหมคะ
มีทั้งตาแดงตาดำครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น ลูก meerkat นะครับ
ค่ะ
ใช้ประมาณสัก2 เดือนกว่า
ค่ะ
ใช้สวยๆเลยนะครับตอนนี้ราคาก็ตัวผู้
ค่ะ
8,500 ตัวเมีย 9,500 ครับ
ค่ะ
มีให้เลือกหลายตัวครับสำหรับ meerkat ครับ
โอ้หลับค่ะกำลังตื่นค่ะ <laughs> โอ้ยดู
ใช่ดูมันน่ารักมากเลยครับ
โอ้ ยน่ารักนะ
พวกนี้ เลี้ยงกับหมากับแมวได้ครับ
ค่ะโอ้ยดูค่ะวันนี้ทางร้านก็มีให้เลือกหลายตัวอยู่นะ
ใช่ครับมีเยอะครับ
ค่ะ โอ้ยหลับค่ะ นี่อันนี้ลาบ
ลาม
ค่ะ
ถ้าเราเลี้ยงแต่เล็กๆอะครับพี่เราสอนให้เข้ากระบะทรายอะไรอย่างเงี้ยเยี่ยวในกระบะทราย
ค่ะ อ่า
ก็โอเคครับทำได้ครับ
ค่ะ ฝึกได้ใช่ไหม
ฝึกได้ฝึกได้ครับ
ค่ะเขาก็เชื่องอะนะ
เชื่องครับ
ค่ะไซส์นี้ก็กำลังฝึกเลยนะ
เชื่องฉลาด ใช่ครับ
ค่ะ โอ้เต็มกล้องเลยลูกเต็มกล้องเลยค่ะ
วันนี้ก็เป็นพาตาโกเนียมาร่านะครับ
ค่ะ
ราคาตอนนี้ผู้เมียคู่ละ45,000ครับ
คู่ละ45,000
ใช่ครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่เนี่ยไซส์ประมาณเนี้ย
อันนี้2 เดือนครับ 2 เดือน
อ๋อ 2 เดือน
ใช่ครับ
ค่ะ
ยังใหญ่กว่านี้ได้อีกเยอะเลยครับ
ค่ะ นิ่งเหมือนกันนะ
นิ่งครับนิ่ง
ค่ะตอนนี้บ้านเราก็นิยมเพาะพันธุ์กันใช่ไหมคะ
ดู ใช่ครับ
ค่ะ
มันก็เป็น หนูใหญ่อะ
ค่ะ
ก็อันดับต้นๆนะ น่าเลี้ยงก็รองจากคาปิบาร่าครับ
ค่ะ ชุดนี้ก็คือเพาะในไทยเหมือนกันใช่ไหม
นี่ลูกในไทยบ้านเราหมดเลยครับ
ในไทยหมดเลยนะตอนนี้นะ
ใช่ครับ
ค่ะเขากินอะไรได้บ้างคะเนี่ย
กินก็กินหญ้าที่ผมให้กินก็อาหารกระต่ายนะครับแล้ว
ค่ะ ค่ะ
พูดถึงพวกผักผลไม้เขากินได้ทุกอย่างเลยครับ
ค่ะ
แอปเปิลกล้วยพวกข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยครับเปลือกข้าวโพดก็กินผักใบเขียวผมว่ากินได้หมด
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเลี้ยงไม่ยาก
เลี้ยงไม่ยากครับเลี้ยงไม่ยาก
ค่ะ แล้วการให้ลูกเขาทั้งปีไหมหรือว่าเป็นฤดู
ก็ปีหนึ่งได้ประมาณสัก3 รอบ4 รอบครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
อยู่ที่เราเลี้ยงด้วยนะอยู่ที่เราเลี้ยงแล้วก็การดูแลด้วยนะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับออกลูกก็2 ตัว
ค่ะ
2 ตัว3 ตัว อันนี้ก็เป็น ลูกลิงจิ๋วนะครับมี common marmoset กับ
โอ้โห น่ารัก
red hand tamarin นะครับ
โอ้น่ารักค่ะ
ราคาก็
เอ้ย
red hand tamarin ก็ตัวละ60,000ครับ
ค่ะ
แล้วก็ marmoset ตัวผู้35,000ตัวเมีย45,000ครับ
โอ้
มีหลายตัวเลยครับ
ค่ะ
นี่ตอนนี้ก็มีโตโตหน่อย
อันนี้คือ
โตโตหน่อย
เป็นพี่เหรอ
เป็นพี่ครับเขาชอบเลี้ยงน้องครับ
ค่ะ อ๋อเลี้ยงน้องโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยว่าไงลูก
อ่า เออ เขาน่ารัก
อ๋อ
ลิงอ่ะเหมือนเด็กเลยครับ
ดูไปหาพี่ละ
เลี้ยงลิงก็เหมือนเลี้ยงเด็ก
<laughs> แล้วพี่เท่าไหร่ตอนเนี้ย
ที่เอาไว้โชว์ครับผม
อ๋อพี่ไว้โชว์ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้ย
เนี่ยก่อนน้องก่อนน้อง
น่ารักเนาะ
ป้อนข้าวให้น้องก็ได้
พี่เลี้ยงน้อง อ๋อ เออดูแลเอ้ยดูมองเห็นตัวเอง
<laughs>
<laughs> เฮ้ย มองเห็นตัวเองเหรอลูกฮะ <laughs> โอ้ยค่ะมีเข้ามาตลอดไหมตอนนี้
ครับ ก็ช่วงนี้ครับผมช่วงนี้มีอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมองเห็นตัวเองเหรอลูกฮะ เขาก็สามารถที่จะฝึกเชื่องได้นะ
เชื่องครับเลี้ยงคนเลี้ยงมั่นใจก็ปล่อยได้เลยพี่
ค่ะ ค่ะโอ้น่ารักอ่ะอันนี้เพาะในบ้านเราหรือว่านำเข้า
บ้านเราทางนั้นเลยครับ
อ๋อตอนนี้เป็นบ้านเราแล้วนะ
ใช่ครับ
ค่ะ โอ้ว่าไงลูกว่าไงว่าไง น่ารักอ่ะ
อายุไขเป็นไงครับอาร์ม
อายุยืนอยู่ครับผมเป็น 10 ปีเหมือนกัน
ค่ะ โอ้ดูดิดูสิน่ารักน่ารักจะมาหา
ครับ
<laughs> เหมือนเด็ก
<laughs> กำลังซนเลยเหรอลูกฮะ ติดคนอ๋อจะหาคนค่ะ โอ้ น่ารักน่ารักเลยลูก ค่ะติดคน <laughs> โอ้
อันนี้ก็เป็นลูกบูธเบบี้นะครับ
ค่ะ
เชื่องเชื่องเลยครับวัย3 เดือนนะครับ
3 เดือน
อันนี้
ค่ะ
เล็กๆก็มีครับ
อ๋อ
แล้วก็เนี่ยแบบเนี้ยราคาตัวละ45,000นะครับ
ค่ะอันนี้เป็นเพศผู้หรือเพศเมียนะ
เพศผู้ครับ
เพศผู้ เพศผู้กับเพศเมียราคาต่างกันไหม
ตอนนี้ ต่างกันครับตัวเมียจะแพงกว่าอีกนิดนึงครับผม
ค่ะ ค่ะ โอ
นี่
้
น่าเลี้ยงมากเลยครับเป็นแบบมันเหมือนลิงแต่ว่ามันไม่มีเล็บอ่ะพี่
ค่ะ อ่า
ใช่เขามาเกาะมาเล่นกับเราเราก็ไม่เจ็บแน่นอนไม่ควร
ค่ะ โอ้ยหนูมองหน่อย
ตัวนี้ก็เป็น มามอสนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็
มามอส
ตัวละ18,000ครับผม
ตัวผู้หรือตัวเมียลูก
ตัวผู้ครับ
ค่ะแล้วราคาเท่ากันไหมตัวผู้ตัวเมีย
เท่ากันครับผมแต่ตอนนี้ไม่มีเลยตัวเมียมันเป็นของนำเข้ามานะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ โอ้ยมีกี่ตัวตอนนี้เห็น
มีอยู่แค่ตัวเดียวครับผม
อ๋อเหลือตัวเดียวด้วยนะแล้วเป็นเพศผู้
เพศผู้ครับ
ค่ะ18,000
18,000ครับผม
ค่ะบ้านเราพอได้ไหมมามอส
ไม่ได้ครับยังไม่ได้
อันนี้ก็ถือว่านำเข้า
ใช่ครับ
ค่ะมามอสเหรอลูกฮะ
อันนี้ก็เป็น sugar glider นะครับ
ค่ะ
อันนี้สีขาวตาดำนะครับ leucistic ตัวผู้ 1,000 ตัวเมีย 1,200 ครับผม
ค่ะ ทางร้านก็มีเข้ามาตลอดนะ
sugar มีตลอดเลยครับ
ค่ะมีทุกสีไหมคะ
มีทุกสีเลยครับผม
ค่ะราคาก็อยู่ที่สีด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็เพศผู้กับเพศเมียราคาก็ต่างกัน
ใช่ครับใช่ครับถ้าเป็นถูกๆสุดก็
ค่ะ
normal ครับ500 700
เริ่มต้นที่เท่าไหร่500
500ครับผม
อันนี้ก็ไซส์โตขึ้นมานะ
ใช่ครับ
เยอะเลยหนูกำลังหลับเหรอลูกนะกำลังหลับเหรอลูก
ใช่ส่วนใหญ่เขาจะชอบหลับกลางวันนะครับแล้วก็ไปเล่นกลางคืน
ค่ะ มีหลายไซส์หลายราคานะ
ใช่ครับ
ค่ะสนใจก็ลองติดต่อสอบถามมากับทางร้านได้
ครับ
ร้านก็เปิดทุกวันไหมคะ
ร้านเปิดทุกวันเลยครับผมตั้งแต่ 9 โมงถึง6โมงเย็นทุ่มหนึ่งประมาณนี้ครับปิดร้าน
ค่ะร้านเปิดทุกวัน ค่ะ ก็จะติดกันเลยสองร้านนะคะ ร้านก็จะเป็นศูนย์รวมสัตว์เลี้ยงซียะ
สัตว์เลี้ยงซียะและก็
แล้วก็
ศูนย์รวมสัตว์เลี้ยงปราณีครับผม
ค่ะติดกันเลยนะคะอันนี้
ร้านติดกันเลยครับ
ค่ะ อันนี้ก็อยู่โซนตรงนี้ยังเป็นตลาดศรีสมรัตน์ไหม
ตลาดศรีสมรัตน์ครับผม
ค่ะ ก็อยู่ใกล้ๆกับศาลพระพรหมนะ
อยู่ใกล้ๆพระพรหมครับ
ค่ะศาลพระพรหมนะอันนี้ค่ะ แล้วก็ติดกับทางร้านแม่พาหรืออะไรแบบนี้ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ร้านก็คือเปิดทุกวันนะคะ
เปิดทุกวันครับ
เพจก็คือศูนย์รวมสัตว์เลี้ยงปราณี
ใช่ครับ
ค่ะ ก็สามารถติดต่อสอบถามไปทางเพจได้นะคะ